สั้นๆนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะดูไว้เป็นแนวทางนะคะ ไม่ซีเรียสมากเกินไป Fortune นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกกับคุณว่า โชคชะตานะคะ จะนำพาความรักความสุขสมหวังให้คุณ ถ้าคุณไปขอพรพระแม่ลักษมีเกี่ยวกับเรื่องความรัก เกี่ยวกับเรื่องความสุขสมหวัง เกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินหรือเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ได้ ถ้าคุณจะกำลังได้สมหวังหรือได้พรนั้นแล้วนะคะ แล้วก็สิ่งที่คุณร้องขอไปอะค่ะ อะไรที่มันยังไม่เคยเกิดขึ้น หรือว่าเรื่องแย่ๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะจบแล้ว หรือคุณจะได้รับพรนั่นเองนะ คุณอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย มันจะเป็นไปได้หรอ มันจะสมหวังหรอ ที่ผ่านมามันดูเหมือนไม่มีวี่แววเนาะ แต่เขาบอกว่า มันจะได้นะคะ คุณจะต้องมีความหวัง คุณจะต้อง เขาเรียกว่าอะไรอะ อย่าเพิ่งหมดหวัง หรือถ้าคุณรู้สึกว่าฉันลองไปขอใหม่ก็ได้ ถ้าคุณขอใหม่ก็มีโอกาสที่จะได้เลยนะคะ โดยเฉพาะถ้าคุณไปขอเดือนกุมภาเนาะ เพราะว่าไพ่อันนี้เป็นไพ่ของเดอะสตาร์นะคะ คามานะคะ จริงๆอ่ะ ถ้าคุณอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันไม่มีหวังแล้วแน่ๆเลยนะคะ แต่จริงๆอ่ะคุณจะได้รับในสิ่งที่คุณควรจะได้นะ เพราะไพ่กามาคือไพ่ judgment หมายถึงสิ่งที่คุณเคยทำ สิ่งที่การกระทำของคุณต่างๆ คุณจะได้รับผลของการกระทำนั้นๆ ยิ่งถ้าคุณทำความดี คุณย่อมจะได้รับสิ่งดีๆนะคะ อันนี้ไพ่อะไร อันนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้เป็นไพ่หน้ากล่อง ต่อไปนะคะ สิ่งที่คุณขอพรเนี่ยค่ะ มันอาจจะเคยที่มันได้ช้า เพราะว่ามันอาจจะติดกรรมเนาะ อาจจะมีกรรมเกี่ยวกับเรื่องความรักหรือจะมีกรรมส่วนตัวนะคะ แต่ตอนนี้กรรมเหล่านั้นมันสิ้นสุดแล้วนะคะ เมื่อสิ้นสุดแล้วนะคะ คุณก็จะได้นะคะ ในสิ่งที่คุณขอ ใช่ไหมนะคะ นุ่นถามให้เนาะ ว่าใช่ไหมคะ กรรมของคุณหมดแล้วหรือยังนะคะ เพื่อที่คุณจะได้รู้นะว่า เส้นทางนะคะ ของคุณต่อจากนี้นะคะ คุณจะมีความสุขได้หรือยังนะคะ ในสิ่งที่คุณร้องขอเนาะ ถามว่าคุณจะมีความสุขได้หรือยัง มีความสุขได้แล้วนะคะ เพราะไพ่ใบนี้หมายถึงไพ่ Empress คุณจะมีความสุขสมหวังนะคะ ถ้าคุณไม่มีคู่คุณก็จะมีความสุขกับตัวเอง คุณจะกลายเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ กลายเป็นเหมือน Empress อ่ะ คุณอาจจะใครอยากมีลูกมีบุตรคุณก็จะได้ ใครอยากแต่งงานคุณก็จะได้นะคะ ใครอยากประสบความสำเร็จโดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะคะ คุณก็จะได้เช่นกัน คุณจะมีความสุขหลังจากนี้นะคะ กลายเป็น Empress อย่างที่ตั้งใจเมื่อไหร่หลังจากช่วงของกุมภาเป็นต้นไปนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องทำตอนนี้คือ1ทำความดี เพราะสิ่งที่คุณจะได้รับตอบแทนคือผลของการกระทำที่คุณทำมานะคะ คุณจะต้องทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะมีเจ้ากรรมนายเวรขัดขวางเกี่ยวกับเรื่องราวของชีวิตของคุณ ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จนะคะ ลองนะคะทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรทำสิ่งดีๆนะคะ ให้ตัวเองและผู้อื่นนะคะ อาจจะนั่งสมาธิสวดมนต์หรือทำตามศาสนาของแต่ละบุคคลนะคะ ซึ่งผลที่ได้คุณจะได้รับสิ่งดีๆแน่นอน แล้วก็จะสุขสมหวังด้วย โดยเฉพาะใครไปขอพรความรักมานะคะ คุณจะได้นะคะ คุณจะได้สิ่งที่นุ่นเห็นนะคะก็คือเดือนมีนานะคะ กุมภามีนานะคะ ตุลานะคะ แล้วก็ธันวา วันที่ที่โดดเด่นเป็นวันที่10 วันที่13 วันที่17นะคะ วันที่20 วันที่12 แล้วก็วันที่3นะคะ ประมาณนี้เนาะ ราศีที่นุ่นเห็นเหรอ ราศีที่เห็นนะคะก็จะเป็นราศีกุมนะคะ ราศีที่นุ่นเห็นจะเป็นราศีกุม แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ เห็น2ราศีเนาะแต่จริงๆอาจจะเป็นราศีไหนก็ได้ เพราะมันเป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ แค่คุณมาเห็นคลิปนี้แสดงว่าคุณมีจิตสัมผัสแล้วล่ะ จิตสัมพันธ์ไม่ใช่จิตสัมผัสนะคะ จิตสัมพันธ์นะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีสมหวังนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย